ก่อนจะแจ้งนะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆก็ใส่ไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะคือแม้ว่ากำแพงเราเนี่ยไม่มีคนติดเลย แต่ว่าเพราะเราว่าเราป้องกันตัวเองอย่างดีไงเพราะฉะนั้นเนาะ แจ้งคุณครูนิดนึงแล้วกันนะคะ ในส่วนของค่าเดินทางมาราชการนะคะ เดี๋ยวทาง
ทีนี้สิ่งที่คุณครูจะต้องให้ก็คือแบบบันทึกอะค่ะ ถ้ายังไม่ได้เขียนค่าใช้จ่ายมาเหมือน
การจัดกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะคะ ก็วันนี้ได้รับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และภัยคนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เพื่อสร้างเด็กให้เป็นคนเก่ง คนดีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1จึงจัดโครงการนี้ขึ้น โดย 5 โรงเรียน มีนักเรียน 100 คน ครูผู้รับผิดชอบ 25 คนสำหรับการอบภูธรเมืองกำแพงเพชร และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรด และทีมงานสำนัก
นายทินกร หมอแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ท่านดร.สุพล ตัตคาตนะครับ ซึ่งติดราชการนะครับ ให้กับครับ ก็มีความยินดีนะครับที่ ได้มาพบปะ ของวิทยากรนะครับ นะ ก็จะมีทาง ผู้บริหาร โควิดนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่นักเรียน ตรงนี้นะครับ คำว่าภัยรูปแบบใหม่นะ